สวัสดีค่ะ
ไม่ทราบว่าคุณฝันอยากเห็นประเทศไทยเป็นยังไงครับในอีก5 ถึง 10 ปีข้างหน้า
ก็อยากให้ประเทศไทยมีความแบบยุติธรรมที่รู้ซับรอที่เท่าเทียมกันนะคะ ก็ คือณตอนนี้คือความยุติธรรมนี่มันไม่มีความเท่าเทียมอะค่ะ มันแบ่งแยกชนชั้น คนรวยคนจนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ โทษมันก็แบบไม่เท่ากันด้วย ก็อยากจะให้มันมีความเท่าเทียมกันจริง ๆ ไม่ได้มีการทุจริตคอร์รัปชันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อยากให้มันหมดไป อยากให้มี กฎหมายที่แบบจริงจังอะไม่ใช่ที่แบบ คนแบบมีอภิสิทธิ์ก็แบบสามารถที่จะรอดพ้นจากกฎหมายได้ค่ะ
อ๋อครับแล้วโดยส่วนตัวคุณจะร่วมทำให้ฝันนั้นเป็นจริงได้ยังไงครับ
อันดับแรกเราก็ต้อง พัฒนาจากตัวเราก่อนค่ะ เราต้องเลิกกลายเป็นแบบพวกฟรีไรเดอร์ค่ะ มันมีเยอะมากในตอนนี้ในสังคมไทย ฉะนั้นเราควรที่จะเลิกทำตัวแบบนั้น และชักจูงให้คนพวกนั้นน่ะ หันกลับมาทำตัวให้มันถูกกฎหมาย ไม่ใช่แบบ ถ้าทุกคนเห็นแก่แบบประโยชน์ของตนเนี้ยค่ะ มันก็จะเกิดปัญหาของความเป็นสาธารณะ และคนที่เดือดร้อนก็คือประชาชนนี่เอง ก็อยากจะให้กฎหมายเนี่ยมีความยุติธรรมจริง ๆ ไม่ใช่ย้อนกลับมาทำร้ายประชาชนด้วยกันค่ะ
โอเคครับขอบคุณมากครับ